ยินดีต้อนรับสู่ Bharat Auto Review วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคทองของรถกระบะ ที่มีชื่อว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Faster Diesel รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นตำนานของความทนทานความประหยัดและพลังที่แท้จริงจากเครื่องยนต์ดีเซลที่แข็งแกร่งในยุคนั้น เมื่อมองจากภายนอก Isuzu Faster รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มีรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่แข็งแรง เส้นสายของตัวถังดูชัดเจนและมีความเป็นเหลี่ยมแบบรถคลาสสิกในยุค แปดสิบ กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมพร้อมโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่นไฟหน้าทรงกล่องคู่ที่ให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่ทรงพลัง บ่งบอกถึงดีไซน์ที่เน้นความทนทานมากกว่าความหรูหรา ตัวถังที่ทำจากเหล็กหนาแน่นทำให้มันรับมือกับถนนลูกรังและการบรรทุกหนักได้อย่างไม่ย่อท้อ หัวใจของรถคันนี้อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หกสิบแปด แรงม้าแต่มีแรงบิดที่สูงและต่อเนื่อง ทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจ โดยเฉพาะในสภาพถนนที่ไม่เรียบหรือทางชัน เครื่องยนต์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ใช้ในชนบทและผู้ประกอบการในยุคนั้นถึงชื่นชอบมันอย่างมาก ภายในห้องโดยสารของ Isuzu Faster Diesel อาจจะไม่หรูหราเหมือนรถยุคใหม่ แต่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง เบาะนั่งทำจากวัสดุทนต่อการใช้งานหนัก แผงคอนโซลมีเฉพาะสิ่งจำเป็นเช่นมาตรวัดความเร็วมาตรวัดน้ำมันและเครื่องปรับอากาศแบบมือหมุน ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ซ่อมง่ายและใช้งานได้ยาวนาน ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดช่วยให้ผู้ขับควบคุมแรงบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเมื่อต้องบรรทุกของหนักรถคันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังการส่งกำลังที่มั่นคงและเฟืองท้ายที่แข็งแรง ทำให้ Isuzu Faster Diesel กลายเป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรและช่างในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ในยุคนั้นการมีรถคันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความขยันและความเชื่อมั่น มันสามารถพาคุณไปได้ทุกที่บรรทุกอะไรก็ได้ และยังประหยัดน้ำมันในระดับที่น่าทึ่ง หลายคันในปัจจุบันยังคงวิ่งอยู่บนท้องถนน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและความทนทานของ Isuzu อย่างแท้จริง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Isuzu Faster Diesel จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือเรื่องราวของยุคสมัยที่บอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรอย่างซื่อสัตย์ และสำหรับคนที่หลงใหลในกลิ่นอายของความคลาสสิก รถคันนี้คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของยุคนั้นอย่างแท้จริง